สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 26 เดือนสิงหาคมนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็เรียนในหน่วยสัตว์โลกน่ารักนะคะเด็กๆ ในวันนี้เราเรียนในเรื่องสัตว์ป่านะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำใบงานยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ งั้นเราไปเริ่มฟังคำชี้แจงกันเลย คำชี้แจง ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์กับเงาพร้อมระบายสีภาพนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพนก ภาพที่สองล่ะคะ ภาพที่สองเป็นภาพจระเข้ ภาพที่สามเป็นนกเพนกวินนะคะ สามรูปข้างหน้านี้ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเรามาดูฝั่งทางนี้เป็นภาพเงาใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นเงาของสัตว์แต่ละตัวนะคะ เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่นะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพนี้นะคะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์นะคะ กับเงานะคะว่าภาพไหนเหมือนกัน เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ รูปนี้เป็นภาพนก เรามาดูฝั่งนี้ว่าภาพไหนเป็นภาพนก เด็กๆเจอยังคะ ภาพไหนเป็นภาพนกเอ่ย คุณครูเจอแล้ว เด็กๆเจอยังคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้ว เรามาโยงพร้อมกันเลย ต่อไปนะคะเป็นภาพจระเข้แล้วก็ภาพนกเพนกวินนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ภาพกับเงานะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูชมในไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ